สำหรับใครนะครับที่ต้องการหัวชาร์จที่มันแบบว่าวันนี้ไม่ได้มีอะไรอยู่ในตัวสักอย่าง <laughs> ก็คือเอาของเอาอ c เซสซอรี่ออกไปแล้วก็เลยแบบเป็น เป็นอยู่บ้านชิวๆสบายๆแต่ว่าวันนี้ใครที่อยากได้หัวชาร์จที่แบบคุณภาพดีนะครับ สี่สิบห้า วัตต์เต็ม max เลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยใช้หัว สี่สิบห้า วัตต์ใช้สายที่รองรับด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรุ่นอันนี้เลย AUKEY นะครับ อันนี้เป็น AUKEY สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ใครที่ใช้ Samsung Galaxy เนี่ยที่เป็นตระกูล S ตระกูลตัวท็อปทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย คือบอกเลยว่าหัวชาร์จอันนี้คือจะเหมาะมากๆเลยนะครับ ก็เป็น U เออไม่ใช่ <laughs> ก็เป็น AUKEY นะครับ ซึ่งหัวชาร์จเขาเนี่ยก็รองรับไฟ สี่สิบห้า วัตต์เลย เป็น Type C ด้วยนะฮะ จ่ายไฟแบบตรงแบบแรงๆเลยนะฮะ ใครที่สนใจหัวชาร์จเนี่ย ซื้อโทรศัพท์ใหม่อยากได้หัวชาร์จดีๆ มีคุณภาพแล้วงบจำกัด อ่ะ อันเนี้ยโคตรจะคุ้มเลย ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าใช้มา ปีกว่าๆแล้วสำหรับหัวชาร์จอันนี้ถือว่าคุ้มมากแล้วก็อดทนมากๆเลยนะครับ แล้วใช้กับอุปกรณ์ได้ทุกอุปกรณ์เลยชาร์จนาฬิกา หูฟัง เอ่อ โทรศัพท์มือถือของเราต่างๆเนี่ยคือตอบโจทย์มากเส้นเดียวคือ Type C เอาอยู่กับทุกอุปกรณ์ที่รองรับนะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วด้วยนะฮะ ใครสนใจก็จิ้มตะกร้าหรือพิมพ์สนใจได้เลยนะครับ AUKEY จ้า